เฉียบเด เฉียบเด อาผู้ชาย เฉียบเด ตอนที่เรียนพินอินไฮ้หน่ำกับโกอังเปา โกอังเปาบอกว่าคำว่าเฉียบเด ที่มีคำว่าเฉียบอย่าออกเสียงเจี๊ยบ สำเนียงไทยเจี๊ยบ ให้มีตัวโอเสียงโอผสมในเจี๊ยบด้วย ก็เป็นเฉียบ ไม่ใช่เจี๊ยบ ออกเสียงเฉียบ ในภาษาพูดหรือภาษาที่ใช้กันปกติทั่วไปในชีวิตประจำวัน เมื่อเราจะเรียกอาผู้ชาย เราจะนำหน้าด้วยคำว่าเด เดที่แปลว่าพ่อนั่นแหละ แล้วก็ตามด้วยชื่อของอาผู้ชายคนนั้น อาผู้ชายชื่อคุ้น ก็เรียกเดคุ้น เดบุญ เดพก การที่ใช้คำนำหน้าว่าเด แล้วก็ตามด้วยชื่ออาผู้ชายแต่ละคนก็น่าจะมาจากการที่ต้องการเน้นให้เห็นว่าอาคนนี้เป็นน้องของพ่อ เมื่อเราสนทนากับคนอื่น ซึ่งอายุน้อยกว่าพ่อของเรา และก็อายุมากกว่าเรา เพื่อเป็นการให้เกียรติ โดยใช้คำนำหน้าว่าเด แล้วตามด้วยชื่อของคนคนนั้น แทนที่เราจะเรียกโกตัน เราก็ให้เกียรติเรียกเดตัน เฉียบเด เฉียบเด